สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ เราจะมาเล่นเกมRoblox นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในด่านผจญภัยกับสัตว์เลี้ยงนะคะ อ้อม อยู่ไหน อ้อม อ่ะอันนี้ไม่มีคนดูอันนี้ ขึ้นมาขึ้นมา เออ เอา สามสองหนึ่ง ไป ไป เราด้วย รอก่อน ไป มาดิ กด ไปตรงกลางอย่าไป อ๋อ ห้าม ใช่กูต้องตายด้วย อึ๊บอึ๊บตายไป
ไป
อ๋ออ๋อเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวเอ้ย ดึง ดึง เร็ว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  ไปยัง
ไป
อ่ะ มา
ไป
ไปเด
ไป
อึ๊บตายตายแล้ว
ใครเดี๋ยวอะไรโดน
ไอ้ลูกแดงๆไง ลูกแดงๆมันโดน โดนพี่ เดี๋ยวพี่ไปให้ เออเออตาย
เดี๋ยวไม่ตาย
ดึงอ๋อดึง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  จะพูดดึงจะไปพูดดึง
ไป
รอพี่แป๊บหนึ่ง
ไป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 
อ่ะ มา
ไป ไป ไป
ไปเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไอ้อ้าม ไปดิ ไอ้
พี่พรุ่งนี้แม่ปุ๋ยจะหยุดแล้ว เกม
เริ่ม
พี่ดึงหนูดิ
เอา
โอ้โห
มือมันลื่น มันลื่น มันลื่น ฮะ อย่าขำดิ มือมันสั่นอุ้ย เราเจอ The Hulk ครับ
ไหน
เราเจอ The Hulk The Hulk ตายไปแล้วครับ
ไหน
เราไปนั่งไอ้อ้ามกลับกลับ หนึ่งสองสามไป เร็วเร็วออมเร็วออมเร็วออม เออ อึ๊บ อึ๊บ
ร่วงร่วง
ไม่ได้ร่วง ไม่ เออ เออ มา มา เราลงมาน้องเขียว เราไป เราไป มา เอ้ย อย่าอย่าอย่าไป มา เออ ไอ้ ขึ้น ฮะ ไปหนึ่งสองสามไป อ้าว
พูดเยอะสิตอนนี้
มันเหมือนแมงมุมเลยอะ รอก่อนดิ อ่ะตายตายพร้อมกัน ดีดีมาก มา หนึ่งสองสามไป
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ไป เร็วมันกิ้งมาเร็วเร็ว ออมเร็ว
กระโดดได้
เออไป เออ เออ อย่าตายนะเออ พี่ไม่ได้ตาย พี่แค่ล่วงพี่ไม่ได้ตาย
ถูกกระดูก
เออพี่ไม่ได้ตาย มันเหมือนฉันอยากเป็นสไปเดอร์แมนนะ <laughs> ไปยัง
ฉัน
ไป
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
เออ ไป เออ มาดิ ไอ รอแป๊บนึงรอแป๊บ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  ดึงไม่ได้วะ อ๋อ พี่ไปก่อน มา มา ปึ๊บ หนึ่ง สอง เฮ้ย มึงตายตลอด
ถึงว่าอยู่ที่ไหนตลอดอ่ะไปดิ
ออมอย่าตายออม ดึง ดึงดิ อ๋อ ดึงดิ ทำอัด เดี๋ยวพี่ไปก่อน เดี๋ยวพี่ไปก่อนมา มายัง เฮ้ย อย่าพึ่ง เออ อ่า
ใครตกอ่ะ
มันมีคนต่อยเรา
ใคร
ไม่รู้ ดึงสิ ดึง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 
ใครไป ใครไปถูกละ
เริ่ม
ไปสิ
มาแล้ว มาดิ
ไปเร็ว
รอรอรอไอ้อ้อมว่าแล้ว
ใครไปเออเธอฮัก
ว่าแล้ว
เธอฮักใส่กู
อุ้ย
เหรอ เธอฮักใส่กู เธอฮักใส่กู
มันต้องใช้ Robux ซื้อ รออีกอันหนึ่งรออีกอันหนึ่ง เออ
ไม่เป็นไร
ไป
เนี่ย
มาเร็ว เร็ว เร็ว ไปดิ
ร่วง
อย่าตก อย่าตก อย่าตกมาอ่ะ พี่ไม่ได้ตก พี่แค่ล่วง ไปยัง อย่าตกอย่าตกทำเอ้ย มันจะหลุด หลุดแล้วใส่ไม่ได้ด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดินหักก็ต่อยแล้วตรงนี้
อ่ะหนึ่งสองสามไป ฮะออม ออมเอ้ย จะล่วงถูกย่อมไม่ได้ หนึ่งสองสามไป เออ มา ออมเอ้ย หมากูจะบัดตูดแล้ว หมากูจะบัดตูดแล้วเมื่อไรมึงจะมา เออสักวันเถอะมันจะต้องเริ่มใหม่ อ้าวอ้าวอ้าวดึงดึงเข้าไป ไปหนึ่งสองสามไป ดึงมา อ๋อ ถูกรอบอย่างนี้ไม่ได้ พร้อม มาอ้าม อย่าตก ต้องดึงอย่างนี้ทุกรอบอ่ะ วันนี้กูไม่ได้เล่นหรอกเอามาอ้อมเออเออเออออมอย่าอย่าอย่า ไปเลยค่ะมาเลยค่ะ เออสองพึบมา
ตาย
กูต้องตายด้วย มันตาย เออไป อ๋อมา สงสารบ้าง สงสารกูบ้างไหม ต้องเริ่มใหม่เอออ่ะไปไปเปิดเออฮะ พูดไม่ทันขาดคำ พูดไม่ทันขาดคำเลย มา อันนี้กูว่าตั้งใจละตั้งใจละตั้งใจละ
กดไม่โดน
แบบเออ หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองฮึบ
เกือบ
สองฮึบ ฮึบ เออ เออมา เออเออ มามาให้กูดึงมา มาดับบักละมอนกู ภาระกูชัดอ่ะอะ ฮะ
พี่วาย
ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยตอนนี้เปิดไปกันยัง
มัน อยู่ดีๆมันก็
อยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดี
กูต้องตายด้วยเอาหนึ่งสองสามไปเอ้ย มาดิ ยา เซเลกาโปย
ๆแกได้มัน
เซเลกาโปยเซเลกาโปยเซเลกาโปย เซเลกาโปยตายเหมือนเดิม เซเลกาโปย เจเล็กกับป้อย เออ ตาย อ้าว
แต่ค่ะได้
ตาย จะต้องทำไม่เลยเนาะมา หนึ่งสองสามเริ่ม เออ เออหนึ่งสองสามเริ่มไป ทีนี้ก็ห้อง
จะชักจะชัก
จะหลุด ล็อกหมุนไม่ได้เหรอ ไปพี่ไปแล้วนะ ห้ามตกห้ามตก
หมดแล้ว
ไอ้โอ๊ย
อะไรกระป๋อง
เสร็จแล้วก็ปล่อยสิ เออ อ้าว พี่ยังไม่ได้เดินเลยมันตายแล้ว มาเจ้าเล่ห์ไม่รอเออเออ คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ทีเธอตายไม่รู้กี่รอบกี่ได้ไม่รู้
ใส่เลย
พี่ไม่ผิด
ตายแล้ว
พี่ไม่ผิด หนูอยู่จุดเดียวกันอีก คำทำไม
ตายตาย
มาดิ เออออม
ฮะมีต่อยพี่มีต่อย
เฮ้ย อะไรต่อย ใช่ อ๋อเราลองดูซิว่ามันต่อยได้ไหม อุ้ยมันต้อง49 Robux เลยแต่เราไม่มี Robux ถ้าเรามี Robux เราก็สามารถต่อมาได้มา ไม่ได้ตาย คิดตุย
ตายเหมือนกัน
มา
คือไม่ได้ผิดอะไรเลย
ไปหนึ่งสองสามไปเออ มาหนึ่งสองสามเออ หนึ่งเออ เออ เออ เออเดี๋ยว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  เออเออเออ พี่ต้องดึงออมก่อน พี่ต้องดึงออมก่อน
เต็งว่าไว้ เต็งว่าไว้
พี่ไปก่อน เออมา พี่จะได้ดึงออมได้ เออ เออมึงตายเข้าไป
โอ้ย
เออ มาไปอยานะอยานะ อ๋อ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย